พี้น้อง มากินข้าวเช้านำกันเด้อ แกงกะทิเผ็ด แกงเผ็ดมื้อคืนนี่แหละ แล้วกะ <coughs> ป่นปลาแห้ง แล้วกะผัดมื้อคืนนี่ แล้วกะปิ้งแหนมพี่น้อง ไส้กรอกอีสาน มากินนำกันหมดทุกคน
สบายดีพี่น้อง ตอนเช้าเด้อ มากินข้าวเช้านำพี่หล้าเด้อ เอฟซีที่ฮักเบิดสุคนเด้อ ทั้งไทยและลาว ต่างประเทศเด้อ ก็อาหารแบบเดิมๆ ที่แม่แกงนี่แหละ เพิ่นเฮ็ดหลายมื้อคืนนี้พี่น้อง ผัดกบก็หลายโต เลยแบ่งไว้กินมื้ออื่นเช้าพี่น้องเอ้ย บรรยากาศตอนเช้านี่พี่น้องเอ้ย ครึ้มแดดครึ้มฝน
สบายดีพี่น้อง มากินข้าวเช้านำขิงเด้อพี่น้องเด้อ มีแต่แนวเป็นตาแซ่บมื้อนี้
เห็นลูก
แซ่บอยู่บ่
แซ่บ
มื้อคืนนี้บ่ได้กิน กินข้าวอิ่ม บ่เผ็ดบ่น้อย แจ่วโฮย
แจ่วราดโลด บ่เผ็ดดอกลูก กินโลด ผัดกบพ่อโตก็แซ่บ
มื้อคืนนี้จะไปก้านตั๊กแตน
บ่ได้ไป พ่อเจ้าได้ไป บ่าวน้อยเจ้า
ได้เป็นกระสอบ
นี่เหรอ
ว่าแท้เขาบ่ฮู้
เห็นบ่ล่ะ เพิ่นพาไปก้านมื้อคืน เฮาบ่เห็นตั๊กแตนซุเพิ่นพี่น้องเอ้ย ว่าซุเพิ่นไปซ่อนตัวไว้อยู่ไส
มันใช่เหรอ เจ้าบ่ไปหาเลยบ่
หือ ไผ
ลงไปขุดกะปูทางหนองหั่นเด้
มันก็มีเบิดหั้นแหละลูก ตั๊กแตน มันเบิดทุกที่อะ ยามฝนน่ะ มาแต่เช้าแน่พี่หล้า มาส่งลูกไปโรงเรียนเซ็งพี่น้องเอ้ย เซ็งจักวิชาเลยลูก
อาจารย์บอกคืน มีแต่ต้องไปหั้นแหละ
ยังบ่ได้ขึ้นสองมื้ออยู่ หันไปเบิ่งค้นคว้าโรงเรียน ค้นคว้าหนังสือซะ ให้ไวล่ะ
ปึ้มก็ส่งมาแล้ว บ่มีหยัง
ปึ้มตัวเฮียนอะไร ปึ้มตัวเขียนนั่นเด้จ้ะ ตัวเขียนแต่ละวิชา เอาให้เบิ่งจังนั้นนะ มันเซ็งทบทวน สาแม่เฮียนดอก <coughs> ตกวิชาสองวิชาเพิ่นให้เซ็งคืน เซ็งใหม่อีก กินข้าวเด้อ เพิ่นแต่งตัว
เพิ่นบ่อยากข้าว
อันนั้น ผัดกบ แล้วก็เพิ่นแกงอันหยังเนาะ เอิ้นก็บ่เป็นบัดนี้ฮะ ก็เลยเอิ้นก็บ่เป็น เพิ่นแกงอันพริกแกงอันใส่ปลาทูกับก้อนเลือด เออ
เย็นเนี่ยตอนเช้า
กินข้าวซะเตียง เป็นไงลูก แซ่บบ่ไส้กรอกเจ้า
แซ่บ ก็บ่ค่อยอยากข้าวเลยเนาะ ตอนเช้าหั้นก็ โอ้ย เช้า ตอนนั้นบ่แฮงบ่ได้กินซ้ำ
มากินเป็นกระเพาะไอ้ลูก มากินก็กินได้ยัง
ไปโรงเรียนเลยตอนนั้น ร้านกับข้าวก็บ่ได้เปิดอีกได้ <laughs> อุตส่าห์ แล้วก็ไปกินข้าวเปียกมาให้เขา
บ่มาซ้ำ มันโรงเรียนเจ้าก็กินเบิ่ง ไอ้ตอนน้ำนี่ก่อนเด้ลูก มันก็พัดนะ ก็มี มันก็ข้างเอาขายของเขาเลย ตอนน้ำกินเด้ อยู่นอกโรงเรียนท่าน เขาขายอยู่
จักโมงก็ลืมเบิ่ง
ทันเนาะ คำว่าจานนานขึ้นนี่ค่ะ
นานขึ้น ตื่นสวยก็ยังได้ ไปนี่ 9 โมงยังบ่มีไผจักคน เห็นอยู่บ่บัดนี้ <laughs> เออ เห็นอยู่บ่
เป็นหยัง
จักนาทีนะ
ฮะ
จักนาทีแล้ว
โอ้ สมาธิถามหยัง ยังบ่ทันฮอด ฮอดแม่ก็บอก โอ้ย บ่ได้เข้ากล้อง เฮาก็อาบน้ำพี่น้องเอ้ย มาอาบน้ำ มาชำระตัวเองยังบ่ทันแล้ว ก็เลยให้สองแม่ลูกซุเพิ่นกิน กินก่อน ปวดสันหลัง เจ็บสันหลัง บ่สบาย นอนยากเมื่อคืนนี่ เลยนอนตื่นสวย สองแม่ลูกซุเพิ่นกินข้าว
ลงทุ่งนาก็ว่า มันก็
เป็นจั่งใดคือมักโกรธ
ครึ้มฝนทางพุ้น ครึ้มแดดครึ้มฝนอยู่
นั่นจะมาก็ลามฮอดพี้ตก
ตกหน่อยหนึ่ง บ่ฝนยังใกล้สิแจ้ง
ครึ้มแล้ว ทรงฝนสิตกอยู่ได้มื้อนี้นะ ฝนสิตกได้มื้อนี้นะ ครึ้มอยู่นี่
ตกแต่คันแจ้งเมื่อตี 5 นี่แหละจ้า
ตก
เรียกแล้วก็เช้าบ่
ข้อยมาหลับขอนแจ้ง ข้อยเลยบ่ฮู้เมื่อว่าฝนตก
นั่นแหละค่ะ คันแจ้ง
มาหลับขอนสิแจ้งนี่ งีบหน่อยหนึ่งว่าแจ้งเลย
แจ้งเลยได้กลัวว่ะ ให้แม่เฮ้ยกว่า
แจ้งแล้ว แล้วสุดใจข่อยนอนแฮงอันนั้นซ้ำ บ่มืดแฮงอยากนอนต่อแล้ว <laughs> คือแบบเฮามืดยังนอนต่อของเฮา <laughs> เออ คลิปนี้คิงก็ลาไปก่อนนะพี่น้องเด้อ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ช่องน้องน้ำคิงยายหมอนเด้อพี่น้องเด้อ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย